เอ๊ะ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย นี่
มาแล้วครับเจ้าหนุ่มคงคา
เดี๋ยวก่อน มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ หนูเจ้าเป็นใครกัน
เฮ้ย
ทำไมชุดผู้หญิงมาเช่นนี้
ไอ้น้อง
ทำไม
นี่มันเรื่องของผัวเมียเว้ยคนอื่นอย่ายุ่งดีกว่า
ผัวเมีย คนที่เขาเป็นผัวเมีย เห็นที่เขาไม่ทำแบบนี้อีกอย่างไม่นานบอกว่าไม่ได้เป็นเอาอย่างนี้คนในกูลูกผู้ชายจะสั่งสอนพวกมึงทุกคนเอง
มึงพระเอกแล้วเหรอวะเฮ้ยสั่งสอนมัน
เข้ามา
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
จบการแสดงวันนี้ครับพี่น้อง
ตามมึงเข้ามา นี่ ครับผม
ตายแล้ว
ครับ
ขอบคุณมากนะคะถ้าหากไม่ได้คุณเนี่ยฉันแย่แน่ๆเลย คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ไหนเนี่ย ตายแล้ว
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลครับมอบให้กับเล็กผม
ครับผม
ขอบคุณจริงๆนะคะ
โต้งครับ
คือว่าที่บ้านฉันน่ะ มีการทำบุญแล้วคนเมื่อกี้ก็
ทำไม
จับไว้ได้
ฉุดฉันมา
นี่แม่นาง
ฉันรู้จัก
เดี๋ยวก่อนจะปลอดภัยเฮ้ย
หยุดนี่นะ
นี่
เจอตัวแล้วแม่มึงไป
เดี๋ยว
เรียกตำรวจมาจับเลย
เดี๋ยวก่อนจะจับผมเรื่องอะไรครับ
จับมึงเรื่องอะไรเหรอก็มึงเนี่ยเป็นคนขโมยพระป่ามาฉุดตัวลูกสาวกูมาเนี่ย
อ่าฮะ นี่เดี๋ยวก่อนปู
คุณพ่อ
มันนี่ทำไม
ผมไม่ได้ชนผมมาช่วยเหลือไว้
เดี๋ยว มึงเรียกกูว่าอะไรนะ
ปู โทษทีมัน <laughs> มันเป็นคำอุทาน
คุณพ่อคุณแม่คะใจเย็นก่อนค่ะคือผู้ชายคนนี้น่ะไม่ใช่คนร้ายเขาไม่ได้ฉุดตัวเจ้าขามาค่ะคือว่าผู้ชายคนนี้น่ะเขาช่วยเหลือเจ้าขาไว้ค่ะคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับผมเป็นคนดีผมเป็นคนดี
นี่เป็นคนดีช่วยเหลือลูกสาวข้าไว้
ใช่ครับ
นี่แม่มึงไอคนนี้เนี่ยเป็นคนดี
ใจเย็นๆนะคุณพี่นะ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมลูก
เจ้าขาปลอดภัยดีค่ะ
แม่เป็นห่วงแทบแย่เขาไม่ใช่คนร้ายใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะคุณแม่
คนดีครับผม
คนดีเนี่ยมึงเนี่ยปากจะไม่ดีนะกูว่า
นี่ พี่มีคนฝากมาบอกครับ
ปากว่าอะไร
ไอตัวเก่าก็ฝากมาบอกว่าเขาชอบพี่เล็กมากครับผม
เชียร์กูเล่นตลกนะ นี่เป็นคนดีแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ว่าลักษณะเองเนี่ยไม่ได้คนบ้านทุ่งลุยลายแห่งนี้นี่หว่าเป็นใครกันเนี่ยฮะ
อ๋อคือจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนที่นี่หรอกแต่ว่าผมเองนั้นมีปัญหาทางครอบครัวนิดหน่อยก็เลยเดินทางไปเรื่อยๆครับผม
มีปัญหาทางครอบครัว
ใช่
โอ้เหมือนไอ้ตัวที่แล้วเปรียบเลย
ฮะ
ไอ้ตัวที่แล้วมีปัญหาทุกวัน
จริงเหรอ
เอางี้แล้วกัน
ครับผม
ถ้าเองไม่ใช่คนที่นี่แล้วก็ มีงานมีการทำหรือเปล่าพ่อหนุ่ม
นี่ก็หลายวันผมหางานหาการแต่ก็ยังไม่มีใครรับผมเข้าทำงานเลยครับ
คุณพี่
ยังไม่มีใครรับเข้าทำงาน
ดิฉันมีอะไรจะบอกคุณพี่ค่ะ
เรื่องอะไรอีกอะแม่
เมื่อวานเนี้ยคนขับรถบ้านเราน่ะลาออกค่ะคุณพี่ ตำแหน่งนี้ก็เลยว่าง
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะรับคนหนุ่มคนนี้เอาไว้ทำงานเป็นคนขับรถบ้านเราเลยก็แล้วกันขับรถเป็นหรือเปล่า
อ๋อขับรถพอได้ครับผม
ถ้าอย่างนั้นจะรับเอาไว้เป็นคนขับรถเลยเริ่มงานกันวันนี้เลย
ครับ ฮะ เริ่มงานวันนี้เลย
ใช่
เดี๋ยวก่อนคือถ้าจะเริ่มงานวันนี้ไอ้ข้าวของอะไรผมไม่ได้เตรียมมาเลยอะครับ
ข้าวของอะไร
ใช่ครับ
เองจะไปเดือดร้อนทำไมบ้านข้าเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เตรียมพร้อม
โอ้จริงหรือเปล่า
จริงสิวะ
อีกอย่างก็คือว่าหมอนก็ไม่ได้เตรียมมาครับ
หมอนไม่ได้เตรียมมา
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาที่ลูกสาวข้า
โอ้โหแล้วก็เสื่อก็ไม่ได้เอามาครับ
เดี๋ยวเอาที่ลูกสาวข้า
เมียก็ยังไม่มี
เดี๋ยวเอาที่แม่ ทำไมคะคุณพี่คิดไปถึงไหนเนี่ยมองหน้า
อะไร เอาอะไร
เอาออกหัวใจแม่ไว้อยากจะได้อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละเดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้
อ๋อ
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นี่ เอาเงินเนี่ยไปที่วัดเลยเดี๋ยวจะไม่ทัน
ได้ค่ะคุณพี่
เดี๋ยวพี่ตามไปพ่อหนุ่ม
พี่หนู
ครับผม
รีบกลับบ้านแม่ไปก่อนลูกนะ
ตกลงว่าฉันเนี่ย
ค่ะคุณแม่
รับเจ้าไว้ทำงานก็แล้วกันหากแม่ขาดเหลืออะไรเนี่ยลูกหนูเดี๋ยวคอยจัดหาให้เขาด้วยเดี๋ยวแล้วตามพ่อไปที่วัดนะลูก
ได้ค่ะคุณพ่อ
ขอบคุณมากครับกำนันกำนันไม่ต้องห่วงกำนันจะไปไหนบอกผมที่ผมขับรถให้ครับผม
คุยกัน
เดี๋ยวเจ้าขาตามไปนะคะ
นี่ ขอบคุณมากเลยนะ อีกอย่างพ่อกำนันนั้นก็ใจดี รับผมคงคานั้นเข้าทำงานยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ
คุณชื่อคงคาใช่ไหม คุณอยู่ที่นี่นะอยู่ได้นะ แต่ว่า
ทำไมอ่ะ
คุณต้องพิสูจน์ให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าคุณเป็นคนดีจริงๆไม่กระล่อนนะ
รับรองไม่กันรอดแน่นอนจ้ะ
พ่อปืนไว้นะบอกไว้ก่อน
จริงหรือเปล่า โอ้คนสวยแก้มใส
เสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง
น้องจึงได้รักด้วยโปรดจงช่วย
กราบขอบคุณครับ
อุ้มชู อยากเปิดหอนอนคู่ ชมพระทูเนื้อพี่โปรดปานี เถิดนา ที่มอบใจ ให้เจ้า จริง ใช้อ้างอิง แม่หญิงจ๋าอย่ายามเหยียดเกลียดหน้า รับรักพี่ยาเถิดน้องที่ไหนเล่า
ไม่อยากเชื่อคำใครแม้รักเธอก็โง่ อย่ามาโม้ ได้ไหม
ไม่โม้หรอกนะ
พูดคำหวานหวานไว้ถ้ายิ่งใดเชื่อคำก็ต้องน้ำตาคลอ ถ้ารักจริง
ทำไมอ่ะ
ให้ รีบจองอยากได้ทอง ต้องรีบขอ อยากรวมห้องรวมหอให้รีบสู่ขอพี่มา
พี่จะขอแต่ก็ ยัง
ไม่ได้ตังค์เขาล่ะ
เพราะไม่มีเงิน ก็คง หมดค่า
ถ้าคิดรวมห้อ
ทำไมอ่ะ
ง พี่ก็ต้อง รีบหา
กำลังหาอยู่ กรุงอุลา ละลายรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดสาว
อย่าให้ขายหน้าเขา
ทำไมอ่ะ
แม้พี่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่งนายแด
พี่จะหาเงินสร้างหอ
อย่าตัดพอ ถึงขอบแพ้
พี่จะรีบลงแลหาเงินเป็นแดงแต่งเจ้าคนงาม
เจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ย
พี่ไม่ได้เจ้าชู้เลยรับประกันได้
ถ้าเจ้าชู้ เข้ากันรอบแล้วรู้หรือเปล่า
นี่รับประกันไม่เหมือนตัวเก่า ล้อเล่น
ลืมเข้าไปก่อน
พี่จะขอ แต่ก็ ยังเคย เพราะไม่มีเงิน ก็คง หมดค่า
คิดรวม
ทำไมอ่ะ
พี่ก็ต้อง รีบหา
รอแป๊บ กรุงอุลาเรือลายรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้าสาว
อย่าให้ขายหน้าเขา
ทำไมอ่ะ
แม้พี่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่งนายแด
พี่จะหาเงินสร้างหอ กอดหน่อย
ตัดทอง เป็นเงินสอดแทน
พี่จะรีบลงแรงหาเงินปึกแดงแต่งนุ่นคนงาม
จริงนะ
เป็นความจริงจ้ะไป
ไปขอก่อนนะ
และสำหรับช่วงนี้จะพาพี่น้องย้อนกลับมาทางด้านน้ำค้าง